ครับ
ผมกฤษณ์ ปาลีคุปต์นะครับ ก็เป็นหนึ่งในคณะผู้จัด งาน Once Upon a Time นะครับ ก็คืองานบอลลูนครั้งแรกเนี่ย คือจุดประสงค์ของผมที่ทำก็คือเกิดจากว่าได้คุยกับเพื่อนๆนะครับ ทีมงานทั้งหมดว่าเราอยากจะจัดงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นการรวมตัวของทุกๆความถนัดทุกๆสไตล์ในจังหวัดสุรินทร์ภาคเอกชนนะครับ ก็เลยคิดคอนเซปต์ขึ้นมาว่าเป็นงานบอลลูนครั้งแรก ซึ่งยังไม่เคยมี festival บอลลูนและมีดนตรีในสุรินทร์เลย ก็เลยสรุปที่คอนเซปต์นี้กัน ดังนั้นก็ผมก็เลยเริ่มออกออกไปเชิญชวนกลุ่มเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัสดินนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานฮิปบ็อกซ์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานพี่ก๊อฟทีมงานกรีนแลนด์โรงเรียนวานิชนุกูล หรือทุกๆ connection นะครับ ให้เข้ามาร่วมในงานนี้ จุดประสงค์ที่จัดในวันที่ สิบสี่ สิบห้า นี้ก็คือตรงกับวันเด็กแห่งชาตินะครับ แล้วก็เราทำเนี่ยเพื่อให้เด็กๆได้ได้ได้มีประสบการณ์ในการได้มาเจองาน festival นี้ไม่ใช่ว่าเด็กเล็กนะครับ รวมไปถึงนักเรียนนักศึกษาที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเรา เพราะว่าจุดประสงค์ของผมอีกเรื่องหนึ่งจริง ๆ ก็คือวันหนึ่งผมก็คงจะหมดไฟ ผมอยากให้งานเนี่ยครับ มันเป็นจุดเริ่มต้น มันเป็นสารตั้งต้นที่ว่าเราเราจะทิ้งไว้ให้กับให้กับเด็กๆยุคต่อไปคนบ้านเรา ให้มีผู้สืบทอดแล้วก็ก็เลยได้เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมา ผม ผมไม่ได้คาดหวังใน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 ความสำเร็จในตัวเม็ดเงินนะครับ งานนี้ไม่ได้คาดหวังในในความสำเร็จในตัวเม็ดเงิน อยากให้มันเกิดความร่วมมือครั้งแรก ซึ่งก็ได้นำไปเสนอผู้ใหญ่หลาย ๆ ฝ่าย แล้วก็ได้รับการตอบรับมาค่อนข้างดีนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีเรื่อย ๆ เราไม่ได้ห่วงแหนคอนเซปต์หรือเราไม่ได้ปิดกั้นข้อมูลวิธีการใด ๆ ทีมงานไม่ว่าจะเป็นน้องๆ รุ่นถัดไปหรือใครก็ตามนะครับ เราอยากจะเชิญชวนมางานนี้ เพื่อให้หนึ่งนั้นเราได้มาทำความรู้จักกันแล้วเราสานต่อฝันของเราให้มันเป็นจริงครับ ขอบคุณครับพี่ทีมงาน Once Upon a Time ขอบคุณมากๆครับผมบอลลูนลอยโชว์แต่เป็นบอลบอลลูนเขาเรียกบอลลูน landscape นะครับบอลลูนประดับ เป็นบอลลูนที่ไม่ได้มีมีคนขึ้นไปนั่ง เพราะว่ารู้สึกว่าระเบียบระเบียบทุกวันนี้จะมีกฎและระเบียบของการการนำการการขึ้นค่ะอากาศยานพลเรือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อากาศยาน
แล้วผมก็คิดว่าเรามองถึงความปลอดภัยเป็นระดับหนึ่ง เราเรารับผิดชอบไม่ไหว ถ้าเกิดมันเกิดเหตุ
นึกว่าจะได้ลอยแล้ว
เอ่อไม่คาดฝันนะครับ